สิบแปด เมษายนนี้คงต้องเลื่อนการแถลงข่าวปิดคดีของคุณแตงโมไปก่อน เนื่องจากต้องรอการสอบพยานปากสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก่อน
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็แจ้งให้ทราบว่าวันที่สิบแปดไม่สามารถที่จะแถลงข่าวได้ เพราะมันจะมีพยานอีกหนึ่งปากก็คือของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ พร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเขาบอกนะ พนักงานสอบสวนก็เลยรอเดี๋ยวจะหาว่าเร่งรีบในการที่จะปิดสำนวน นะทำสำนวนไม่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องกับนายอัจฉริยะทางตำรวจก็เลยไม่อยากจะให้มันมีเรื่องมีราว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพยานของผมอ่ะ จริงๆคุณไม่ต้องรอดิในเมื่อคุณมีพยานหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนแล้วแล้วคุณก็ประกาศแถลงข่าว ว่าจะปิดสำนวนคดีวันที่สิบแปด เมษายนถูกไหมอ่าคุณต้องรอผู้เชี่ยวชาญของเราเพียงคนเดียว แล้วถึงจะแถลงข่าวได้ อ้าวมันมันใช่หรือเปล่า ตกลงถ้าคุณมีจริงทำไมคุณไม่แถลง